ก็นำสิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวกับเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์มาให้กับ เอส เอ็ม อี ก็แปลว่าบางครั้งท่าน เอส เอ็ม อี เองขายของเนี่ยท่านอาจจะเป็นคนพูดไม่เก่งหรืออาจจะหาจุดขายได้ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นักเนี่ยการทำงานร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์จะทำให้สามารถช่วยขายสินค้าของท่านได้กว้างขวางมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับขึ้นทะเบียน วัน ไอ ดี กับทางสสวครับก็จะมีสิทธิ์ในเรื่องของการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ในการได้ใช้อินฟลูเอนเซอร์ของทาง เทลสกอร์ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์สำหรับ เอส เอ็ม อี ในการที่จะเลือกคอนเทนต์หรือทำการสื่อสารถึงผู้ประกอบการด้วยนะครับจริงๆก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเคยทำงานในช่วงหลังจากโควิดเองเราพบว่าการค้าขายในลักษณะปกติทั่วไปเนี่ยก็มีได้น้อยนะครับผู้ประกอบการต้องค้าขายผ่านทางออนไลน์หรือทางแพลตฟอร์มต่างๆแต่ว่าการที่ขายผ่านทางแพลตฟอร์มหรือรูปแบบอื่นๆนะครับมันก็จะมีคู่แข่งเยอะนะครับก็สินค้าแบบเดียวกันก็มีหลากหลายแล้วก็อาจจะต้องมีเรื่องของการแข่งกันเสนอขายเราพบว่าจริงๆแล้วตอนที่ได้หารือทาง เทลสกอร์ เองก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์หรือมีวิธีการที่จะนำจุดขายจุดเด่นหรือวิธีการนำเสนอที่น่าสนใจผมคิดว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็เราพบว่าผู้ประกอบการที่ผ่านการใช้สิทธิประโยชน์ด้านนี้เองก็มียอดขายที่ดีขึ้นนะครับวันนี้เราพบว่าน่าจะมี ผู้ประกอบการบางรายครับก็ผันตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยครับคือขายดีแล้วก็ยังไปทำเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยก็แปลว่าจริงๆแล้วอันนี้ยืนยันความสำเร็จในช่วงเวลาที่ผ่านมาวันนี้ก็เป็นการขยายความร่วมมือนะครับในส่วนสิทธิประโยชน์ก็อยากจะให้มี เอส เอ็ม อี มาใช้เยอะๆแล้ววันหนึ่งก็เติบโต นะครับสามารถนำเสนอสินค้าของท่านขายผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆได้ หลักก็คือว่าถ้าเป็นผู้ประกอบการด้านการผลิตรายได้ต่อปีไม่เกินห้าร้อยล้านภาคการค้าและบริการรายได้ต่อปีไม่เกินสามร้อยล้านนะครับท่านก็จะเป็น เอส เอ็ม อี จริงบุคคลธรรมดาที่ประกอบการก็สามารถใช้สิทธิประโยชน์ที่ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นนิติบุคคลนะครับ เอส เอ็ม อี คือบุคคลธรรมดานิติบุคคลที่ทำการค้านะครับก็ขึ้นทะเบียนผ่านระบบถ้าหาข้อมูลอะไรไม่เจอครับจริงๆก็แนะนำให้ เอส เอ็ม อี ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของสสวไว้ครับก็คือ เอส เอ็ม อี Connect ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับอันนั้นก็จะมีขั้นตอนวิธีการสิทธิประโยชน์อยู่ในนั้นมากมายนะครับก็อาจจะฝากถึงท่านผู้ประกอบการทุกรายด้วยครับ
หลักๆ เทลสกอร์ เนี่ยค่ะเราก็จะเป็นคล้ายๆ Marketplace นะคะคือเรามีแพลตฟอร์มมีซอฟต์แวร์นะคะซึ่งด้านหนึ่งเนี่ยเป็น Influencer เป็น Creator ลงทะเบียนอยู่ประมาณแสนกว่าคนนะคะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น เอส เอ็ม อี เป็นผู้ประกอบการเป็นบริษัทหน่วยงานต่างๆรวมทั้งเอเจนซี่โฆษณาด้วยค่ะเพราะนั้นเราก็เลยทำหน้าที่ในการแบบ matching นะคะหา Influencer ที่ใช่ Creator ที่ใช่เนี่ยไป match เพื่อเพิ่มยอดขายนะคะเพิ่มการรับรู้ให้กับแบรนด์ต่างๆค่ะเบื้องต้นเลยเรามองว่าเป็นการเหมือนติดอาวุธเพิ่มความรู้นะคะเพราะนั้นก็จะมีผ่านการอบรมนะคะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ on ground ออฟไลน์ต่างๆนะคะซึ่งเราก็แน่นอนว่าจัดเรียกว่าวิทยากรทั้งที่เป็นบุคลากรในหน่วยงาน เทลสกอร์ เองนะคะรวมทั้งเป็น อินฟลูเอนเซอร์นะคะผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าในสองปีหลังเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์จำนวนมากเนี่ยก็เรียกว่าฉะฉานมากในเรื่องของวิชาการเพราะว่าตอนนี้โซเชียลมีเดียไปไกลมากก็จะได้วิชาการตลาดไปด้วยไม่ใช่แค่การรีวิวสินค้าอย่างเดียวนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องของ งาน Thailand Influencer Awards นะคะซึ่งเป็นงานประกาศนะคะเรียกว่า ยกตัวอย่าง Influencer ชั้นนำซึ่งมารับรางวัลกันทุกปี ตรงนี้ค่ะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของสสวเนี่ยก็จะได้รับเรียกว่าการเข้าถึงนะคะ Influencer ชั้นนำกลุ่มนี้ด้วยค่ะ รวมทั้งส่วนลดนะคะส่วนลดนี้สำคัญมากเพราะว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยเราก็ยืนหยัดค่ะว่าอยากจะมอบส่วนลดให้กับผู้ประกอบการไทยเนี่ยอันนี้เนี่ย เรียกว่า always on นะคะหรือว่าสามารถที่จะมาใช้สิทธิ์ตรงนี้กันได้เลยค่ะ